ยี่สิบ วลี แล้วก็ประโยคญี่ปุ่นที่จะให้ทุกคนมาฝึกในวันนี้ก็คือ เป็นคำที่มีเสียงอ่านเหมือนกันแต่คันจิและความหมายต่างกัน 彼にプレゼントをあげたฉันให้ของขวัญกับเขา เราเอาของให้กับใครก็คือคำช่วยนี้นะคะ 手を挙げてくださいกรุณายกมือขึ้น เทก็คือมือ อาเกรุตัวนี้นะคะคันจิตัวนี้แปลว่ายกมือนะคะ 母に電話をかけたฉันโทรหาแม่ แม่คือเป็นกรรมนะคะ ตรงนี้ก็คือต้องใช้กับคำช่วยนี้โทรหาใครยังไงนะคะ โคโตฮังกานิคาเกตะ ฉันแขวนเสื้อโค้ทไว้บนไม้แขวนเสื้อ ฮังกะคือไม้แขวนเสื้อ ชาชิโนะโทรุ ชาชินแปลว่ารูปภาพ โทรุแปลว่าถ่ายรูป คือรวมกันก็คือถ่ายรูปภาพนั่นเองนะคะ โมโนโทรุ โมโนก็คือของหรือสิ่งของ โทรุตัวนี้คือหยิบ หรือถือหรือจับ ตัวนี้คือหยิบของนะคะ โตชิโอโทรุ แก่ขึ้นหรือหรืออายุเพิ่มมากขึ้น ในนี้คือจะอ่านว่าโตชินะคะ ที่แปลว่าอายุ เดงคิกะซึคุ ไฟติด ก็จะเป็นอากรรมกริยานะคะ ก็จะใช้กับคำช่วยกะนะคะ กิซึกะซึคุ มีรอยขีดข่วน มีริ้วรอยนั่นเองตรงนี้นะคะ หมายถึงในบนโต๊ะอาหารหรือตรงที่ตามจุดต่างๆตรงนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงริ้วรอยบนใบหน้านะคะ อินุโอะเขาเลี้ยงสุนัข คันจิตัวนี้นะคะ หมายถึงการเลี้ยงสัตว์นะคะ เราก็เปลี่ยนสัตว์ที่เราต้องการจะพูดถึงเนาะ プレゼントเขาซื้อของขวัญ คันจิตัวนี้นะคะ แปลว่าซื้อ เขา プレゼントก็คือของขวัญ คาเทโนะฮิคุ คาเทนแปลว่าผ้าม่าน ฮิคุแปลว่าดึง หรือลาก แต่นี้หมายถึงการรวมกับประโยคเนาะ คาเทโนะฮิคุแปลว่าปิดม่าน ปิดผ้าม่าน ปิอาโนะฮิคุ เล่นเปียโน คำว่าฮิคุ คันจิตัวนี้ใช้กับไวโอลิน เปียโน แล้วก็กีตาร์นะคะ เอโอคาคุ แปลว่าวาดรูป เอะ แปลว่ารูปภาพที่เราจะการวาดรูปเนี่ยค่ะ ภาพวาดเนี่ยเนาะ คาคุ คันจิตัวนี้แปลว่าเขียนหรือวาดภาพตรงนี้นะคะ เทงามิโอคาคุ แปลว่าเขียนจดหมาย เทงามิ แปลว่าจดหมาย คาคุ คันจิตัวนี้แปลว่าเขียน ฟุกุโอคิรุ สวมใส่เสื้อผ้า ฟุกุ แปลว่าเสื้อผ้า คิรุ คันจิตัวนี้นะคะ แปลว่าสวมใส่เสื้อผ้า คามิโอคิรุตัดกระดาษคามิคันจิตัวนี้แปลว่ากระดาษคิรุตัวนี้นะคะแปลว่าตัดคามิโอคิรุก็คือตัดกระดาษเดวาโอคิรุก็จะแปลว่าตัดสายหรือวางสายโทรศัพท์คำว่าเดวะแปลว่าโทรศัพท์คิรุในนี้คือตัดแต่ถ้าเกิดเดวาโอคิรุคือวางสายโทรศัพท์โทรศัพท์หรือว่าตัดสายโทรศัพท์นะคะคังเคโอคิรุตัดความสัมพันธ์คังเคแปลว่าความเกี่ยวข้องความสัมพันธ์คามิโอคิรุแปลว่าตัดผมคามิตัวนี้ค่ะแปลว่าผมคิรุตัวนี้แปลว่าตัดยังไงลองฝึกพูดดูนะคะขอบคุณค่ะ